ตำรวจเมืองพัทยานะครับจับร้านอาหารบริเวณแหลมบาลีฮายพัทยาที่ยังคงดื้อครับแล้วก็แอบลักลอบขายบารากู่โดยที่ไม่สนใจกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาครับได้นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจ ร้านครัวคุณเก่งบาลีไฮพัทยาใต้ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็สามารถจับกุมการลักลอบจำหน่ายบารากูยึดของกลางได้จำนวนมากทีเดียวครับ
ครับ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ ได้รับแจ้งจากสายสืบนะครับว่าที่ร้านนี้เนี่ยมีการลักลอบจำหน่ายบารากูก็ได้นำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกำลังนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีการสูบบารากูเนี่ยจำนวนมากครับโดยที่ไม่เกรงกลัวถึงสถานการณ์ตอนนี้ก็คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งให้ปิดเพลงนะครับแล้วก็ให้สวมแมสทันทีตรวจสอบพบว่ามีเตาบารากูเนี่ยจำนวนหลายเตาก็ได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นนะครับได้ควบคุมตัวผู้รับที่เป็นคนดูแลร้านส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายบารากูโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนคำสั่งขณะควบคุมโรคระบาดเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับบริเวณนี้เนี่ยเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งด้วยกันแล้วก็ยังตกเป็นข้อครหาว่าเอ๊ะร้านนี้เนี่ยมีเส้นหรือเปล่า
อืมครับ
นะฮะ แต่ก็ถูกสั่งปิดชั่วคราวเท่านั้นนะครับเมื่อเปิดมาก็ยังคงฝ่าฝืนกระทำความผิดอีกโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับอันนี้ก็คงต้อง ประชาชน
ครับ
รอบๆนั้นเนี่ยก็คงต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ
ใช่ครับ